สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาตำหอยแครงยั่วๆกันนะคะ อันดับแรกเราตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูและก็เกลือนะคะ แล้วก็ใส่หอยลงไปลวก ยี่สิบ วินาทีนะคะ นี้เราได้หอยจากตลาดนะคะ แต่มองดูแล้วก็ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็กินได้อยู่นะคะ ค่ะ แล้วก็ตักขึ้นมาน็อกน้ำเย็นเลยนะคะ เพื่อหยุดการสุกของหอยนะคะ
นี้เราได้ตัวช่วยที่แกะเปลือกหอยแครงนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แต่ต้องแกะให้ดีๆนะคะ นี่ค่ะเลือดฉ่ำมากเลยนะคะทุกคน มันง่ายมากนะคะ เราใส่กระเทียมไปสามกลีบนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พริกแห้งค่ะ แล้วแต่ตามใจชอบเลยค่ะ ชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็พริกจินดาแดงนะคะ เพิ่มความเผ็ดนะคะ แล้วก็ตำให้แหลกนะคะ ตำๆไปเลยนะคะ จากนั้นเราใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ตำแหลกพอดีนะคะ มะเขือเทศค่ะ ที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ต้องตำแรงนะคะ ตำเบาๆนะคะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ผงชูรสหรือผงมหัศจรรย์ น้ำเชื่อมนะคะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะ มะนาวค่ะ สองซีกไปเลยนะคะ แล้วก็ตำเบาๆนะคะ อย่าตำแรงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จวดมากเลยค่ะ แล้วก็แตงกวาหั่นค่ะ แล้วก็ใส่หอยแครงไปเลยนะคะ ใครชอบผักผักชีฝรั่งก็ใส่ได้นะคะ แต่ส่วนตัวไม่ชอบกินค่ะ หอยแครงของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ กินกับขนมจีนยั่วๆเลยจ้า ขอยืมคำพูดพี่ไอซ์นะคะ วันนี้ น้ำลายแตกมากเลยค่ะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวมากินด้วยกันนะคะ ส้มตำยั่วๆจ้า